สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้พามาเที่ยวนะคะ พามาเที่ยวหัวหินกัน ตอนนี้อากาศ อากาศร้อนนะ แต่ว่าความอยู่ใกล้น้ำมันก็จะเป็นธรรมชาติ มันมีความเย็นอยู่ มาเจอเด็กภูเขาสองคนค่ะ น่าจะหาหอยกัน ฮัลโหล ทำไร ได้อะไรบ้าง เลนอันนี้ก็จะเอาเอิ้นว่าเลนพุทธน้ำสางค่ะ อยู่บ้านนะแม่ พุทธน้ำสาง แล้วไม่เดินหาเปลือกหอยสวยๆอะลูก
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเหรอปะ
ไม่เหมือนพัทยา
ไปเดี๋ยวแม่พาเดิน ไอ้ตรงที่เป็นแบบ ดินทรายแบบนี้ดิ้ง อันนี้เป็นรูหอยหลอดไหม
ไม่รู้ขุดแล้วไม่เจอ
ไหนลองขุดดูดู แต่เห็นเขาหาใน YouTube แบบมันจะลึกๆนะ
มีแต่น้ำผุด
<laughs> ไป น่าจะไม่มีนู่นมีหนามด้วยเลยแพร หนามมาจากไหนอะนั่นนะลูก
ไม่รู้ ไว้ แต่มันวาดตัว
อันนี้ดิ้งอันนี้ อันนี้อะไร มันคืออะไรอ่ะ ฮะ
ไม่รู้ปุ๋ยอะไร
มันคืออะไร
ไม่รู้มันเป็นดินดินอะแล้วก็เป็นรูขุดดูแล้วไม่มีอะไร
เฮ้ยแล้วเริ่มขยับลงน้ำแล้ว เริ่มขยับลงไปน้ำแล้ว
ตอนแรกกลัวเพื่อนดูรองเท้าวิ่ง
เปลือกหอยสวยๆไม่มี
ไม่เหมือนพัทยา
เอาถุงมาด้วยนะ อย่าลืมมาถุงมาด้วยนะ รองเท้ามาด้วยนะลูก นี่ไง นี่ไงดิ้ง อันนี้ไง อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวไปร้อยที่หน้าต่าง นี่ข้างหลังด้วยอันนี้แพร ใช่
เนี่ย
ถ้าเราไม่เดินก็จะไม่เจอ นี่อันนี้สีขาว
เหมือนหอยแครงเลย
เอาไหมอ่ะ เอาไหม มันก็เป็นเหมือนหอยแครง
มันใหญ่ เหมือนหอยแครง นี่อันนี้น่ารัก
เอาอันแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักแล้วเอาไปร้อย
นั่นแหละเคยเห็นอยู่บ้านยายมันมี
อืม อันนี้เริ่มมาตูดแช่น้ำแล้วเนี่ยเริ่มเล่นแล้ว
นั่งพื้นแล้วแพร ไม่เป็นไรค่อยเปลี่ยนเสื้ออยู่
ไม่ต้องเอาทุกอัน เลือกเอาเฉพาะอันที่มันสวยๆ ไอ้ตรงโน้นที่ขาวๆขาวๆคืออะไรอะ
ถ้าเอาไปทุกอันเต็มถุง
ขาวๆตรงโน้นอะเยอะๆคืออะไร
ไม่รู้บางอันก็เป็นกอง ไอ้เปลือก
อันเนี้ยอันที่หงายอยู่คืออะไรแล้วลูก
หอยลายปะ
อืม มันจะมันสวยไหมล่ะ
นี่
หึ
อะไร
ไหน
หอยแครง
<laughs> อันนั้นไม่เอาหอยแมงภู่หอยอะไร เอาเปลือกที่มันมีสีสวยๆลูก อันเนี้ยดำๆนี่คืออะไรอะแพรใช่หอยไหมหรือว่าพลาสติกขยะ
เปลือกหอย
ขยะโลกอะลูก
เปลือกไม้
ว้าวน้ำมาน้ำมา
เย็นเย็น ส่วนมากก็จะหอยแครง
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอันนี้นะ
อันเนี้ยดิ้งอันสีชมพูม่วงๆเนี่ย นี่ด้วยนี่ด้วยเหลืองๆนี่
นี่ นี่ก็หอย
อันนี้เอาไหม เล็กๆนี่เอาไหม
เอาค่อยเลือกออก นี่ส่วนตัวชอบแบบนี้
เออ นี่ไง
อันนี้
นี่ก็สวย
อันนี้
ไปเดินต่อ ไม่ต้องเก็บทุกชิ้นก็ได้
ครั้งที่แล้วเก็บกองไว้แต่ไม่ได้เอากลับบ้าน
อันนี้เอาไหม
เอา
หอยลาย อันนี้แต่ว่ามันไม่สวยนะสีมันไม่สวย
นี่อะไร เดินจบ
อันนี้อะไรอ่ะ
อืม เหมือนก้านไม้
หมากกันนั้นอ่ะ
เออ
มันหล่นมาจากต้นไม้ไหนไม่รู้ ไปเอาที่สีสวยๆลูก โอ้น้ำใสไหลมา ไอ้นั่นเล่นน้ำแล้วเว้ย
ไม่เอาไม่เดิน
วันนี้ทำไมมันเยอะจัง
มันโดนคลื่นซัดมา
ใช่เหรอไม่ใช่คนกวาดเหรอ
น่าจะกวาดด้วย
รองเท้าก็ไม่ใส่ลูก
เม็ดอะไรอ่ะ
นั่นน่ะเปลือกสีน้ำตาลนั่นน่ะสวยจัง
น้ำตาลไหนนี่เหรอ
เออนั่นแหละ
อู้ยังไม่ตาย
อ้าวเหรอ <laughs> ยังไม่ตายมัน ไม่เอาดีกว่าไหมเดี๋ยวมันไปเน่าในรถ
เอ้ามันอ้าปาก
มันอ้าปากเหรอ
ตายแล้ว
โอเค
อ๋อตายแล้วได้ได้สองอันเลยได้เป็นตลับเลยเอาไป
อ๋อ
ไหนตายยังตายแล้ว
รองเท้าก็ไม่ใส่อะลูกอันนี้อะไม่เอา
เฮ้ยเอาเอา หอยอะไร
อันนี้หอยอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะครึ่งหนึ่ง ไป รองเท้าอยู่ไหน เนี่ยไอ้สีม่วงๆนี่คือ
มันเป็นหอยติดกัน
นี่ไงลูกหนึ่ง
เฮ้ย
นั่นน่ะดิ้งอันเล็กๆนี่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  มันลอยได้ไหมเหอะ
ไม่รู้เอาไปก่อน <laughs> หอยมุก
ฮะ
หอยมุก
มันมีมุกไหม
นี่ไง
ไหนล้างดู
อ่า
ไหน
อันนี้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่หอยมุกมันต้องมีมันต้องมีตรงนี้ต้องมีตรงเนี้ยตรงเนื้อตรงนี้
มันตุยแล้ว
<laughs>
นี่มันตุยแล้ว
แล้วอันนี้มันคืออะไรอะลูก หวายเหมือนหอยผีสิงเลย
เกาะเกาะ นี่ อันนี้ทำไมไม่อาปากแต่เบา
ฮะ นู่นนู่นน่ะนี่ไงลายลายแล้วก็จะตัวสีส้มนั่นน่ะลูก เห็นไหมเจ้าตัวสีส้มใกล้ๆถุงอ่ะ
มีคนยังถูกยังถูกใครก็ไม่รู้เอง นี่
ฮะ มันคืออะไรอ่ะลูก
หอยอะไรไม่รู้
เหมือนเขาควายมาก <laughs>